Good day ครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งในเรื่องของการใช้ as บวก adverb แล้วก็ as ปิดท้าย ก็ต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะฮะ ก็มันยังไม่จบสนิทดีก็เลยเอามาต่ออีกนิดนึง มันมีเนื้อหาอะไรที่ยังน่าสนใจเพิ่มเติมอยู่นะครับ อ่ะ ถ้าใครดู episode ที่ผ่านมาละเอียดนะครับ จะเห็นว่าผมอธิบายเรื่องของการใช้ adverb มาเปรียบเทียบการกระทำสองอย่าง การกระทำของบุคคลสองคนหรือสองสิ่ง การกระทำในอย่างเดียวกันเหมือนทำเหมือนกันด้วยอาการเดียวกันนะแต่เป็นผู้กระทำสอง อ่าสองตัวละครนะว่างั้นนะครับ ก็จะมาดูต่ออีกนิดหนึ่งเพราะว่าที่ผ่านมาคำวิเศษนั้นปกติจะเติม ly ถูกไหมเราอันนี้เราเห็นมาแล้วในในคลิปที่แล้วนะฮะเราค่อยๆนึกตามนะอืมแล้วมันก็จะมีคำวิเศษอยู่บางคำที่ไม่ต้องเติม ly ใช้ได้ทั้งเป็นทั้งคุณศัพท์ adjective และคำวิเศษ adverb ในตัวเดียวกัน อย่างตัวอย่างคำที่ใช้บ่อยอย่างคำนี้ fast อย่างเงี้ยนะฮะ <coughs> fast นะ ไม่มี fastly นะ ผิดนะ ไม่ต้องเติม ly นะ ลบทิ้งได้เลยนะฮะ อ่า เป็น fast เฉยๆได้เลย ไม่ว่าจะเป็นคุณศัพท์หรือวิเศษ ก็สามารถใช้รูปเดียวกันได้เลย โดยไม่ต้องเติม ly late สาย มาโรงเรียนสาย มาทำงานสาย เข้านอนดึก ทำอะไรช้ากว่าเวลาที่ควรจะเป็นอะไรเงี้ย hard ยากลำบากหนัก ผมจะยกมาแค่ไม่กี่คำนะ เอาเป็นบางคำแค่นั้นพอ เพราะว่าคงไม่มีพื้นที่เวลามากพอ แต่จะเน้นคำที่เห็นบ่อยๆนะครับ much มาก มากแบบนับไม่ได้อะขยายการกระทำบางอย่างว่าทำอย่างมากๆนะฮะ long long ถ้าเป็น adjective คุณศัพท์จะเน้นความยาวมากกว่า แปลว่ายาวใช่ไหมเชือกเส้นยาว ผมยาว ขายาว แขนยาว อะไรที่มันยาวใช้ long แต่ถ้าเป็นเวลาจะหมายถึงยาวนาน นานนะกระทำบางสิ่งบางอย่างด้วยด้วยด้วยโดยการใช้เวลาที่นาน กลายเป็นยาวนานไป ก็จะราวๆนี้นะฮะคำที่อยู่ตรงกลางของ as หน้า as หลัง เป็นภาคต่อนะ อ่ะ อีกคำหนึ่งคือ soon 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 มันแปลตรงตัวในไม่ช้านี้เร็วๆนี้ จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นะ ทั้งหมดเนี้ยจะไม่เติม ly เลย ถ้าเติม ly บางคำนะ ความหมายจะเปลี่ยนทันที เดี๋ยวค่อยว่ากันว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะครับ อ่ะ ทั้งหมดนี้นะฮะ ใช้ขยายคำนามคำคุณสรรพนามก็จะเป็นคำคุณศัพท์นะ แต่ถ้าใช้ขยายกริยาการกระทำก็จะเป็นคำวิเศษหรือ adverb นั่นเอง ตรงส่วนนี้ผมจะขอเน้นคำที่เป็น adverb เพราะว่าก่อนหน้านี้พูดถึงแบบคุณศัพท์ไปแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่จะเติม ly นะ ไม่เป็นไร ไม่ใช่สาระสำคัญมาก รู้แค่ว่าคำพวกนี้ใช้เป็นคำวิเศษ แล้วไปขยายการกระทำต่างๆ ได้เอง ตามปกติธรรมชาติของมัน โดยมีคำว่า as หน้า as หลังนะฮะ เหมือนที่เราเคยพูดก่อนหน้านี้ไป เดี๋ยวสักครู่นะฮะที่ไม่ได้หยิบที่ลบมา อ่า มาดูตัวอย่างประโยคกัน He can run as fast as ดูนะเขาสามารถวิ่งได้เร็ว I do or I can ตัวทีเราต้องใช้กริยาตัวเดียวกันข้างหน้าข้างหลัง ซึ่งในภาษาพูดก็คือ as me ถูกไหมอ่า He can run as fast as me หรือ he can run as fast as I can เขาสามารถวิ่งได้เร็วเหมือนกับที่ฉันวิ่งได้เลย เห็นไหมคำว่า fast ตัวนี้ก็คือ adverb หรือคำวิเศษถูกไหมเพราะมันขยายคำว่า run ที่เป็นกริยาหรือ verb อ่ามี as ปิดหน้าปิดหลังเพื่อเน้นว่าเท่ากันเหมือนกันตัวอย่างที่หนึ่งนะฮะ um, I know it ฉันรู้มัน รู้อะไรสักอย่างหนึ่งอะ as much as you do อ่า do ก็คือกริยาที่ที่มาพูดซ้ำคำว่า know นั่นเอง ฉันรู้มันมากพอๆกับที่คุณรู้นั่นแหละ I know it as much as much มากนะฮะ รู้มาก ขยายคำว่ารู้ว่ามาก ก็เป็น adverb เห็นไหมเป็นคำวิเศษ รู้พอๆกับที่คุณรู้อ่ะ อืมนะนี่คือกรณีของการใช้วิเศษที่ไม่เติม ly ใช่ไหมคำพูดจะไม่มี ly นะฮะ เป็น adverb ได้เลยอ่าทันไหมสองประโยคที่แปลได้ใช่ไหมครับอืมลองเปิดทวนดูแล้วกันผมแปลให้แล้วเรียบร้อยนะฮะ ไม่ได้เขียนคำแปลไว้ไม่เป็นไรอืม อืม ทีนี้เนี่ย ดูเวลาแล้วก็แป๊บเดียวห้านาทีกว่าแล้วนะ มันจะมีบางคำที่เขานิยมเติมเป็นลักษณะขยายประโยค เกือบทั้งหมดนะฮะ จะไม่เป็นจะไม่จะไม่ได้ใช้เพื่อแบบว่าเปรียบเทียบระหว่างสองสิ่งมากนัก แต่เป็นลักษณะเหมือนการขยายความประโยคนะฮะ แต่มีความรู้สึกเปรียบเทียบอยู่เล็กๆน้อยๆนิดนึงอ่าอย่างเช่นกรณีสามตัวนี้จำไว้นะฮะ as long as As long as นานเท่าที่ ตราบเท่าที่ อ่า อันนี้อันนี้นี่คือความหมายมันนะ as long as นานเท่าที่หรือตราบเท่าที่ as soon as อ่า as soon as เร็วเท่าที่ อ่า ทันทีที่ นะฮะ เนี่ยสองตัวเนี้ยจะใช้บ่อย จริงๆ as much as ก็ใช้ได้นะ เมื่อกี้ยกตัวอย่างไปแล้ว as much as คือมากเท่าๆกับ มากพอๆกับ อ่า ผมขอเน้นสองตัวนี้แล้วกัน อ่ะ ลองดูนะฮะ Please contact me as soon as possible เห็นไหม possible เป็นไปได้นะประโยคนี้แปลว่าอะไร Please contact me as soon as อ่า นี่ as หน้า as หลัง กรุณาติดต่อฉันทันทีที่เป็นไปได้ หรือเร็วเท่าที่เป็นไปได้ as soon as possible อ่า โอเค You can stay พักอยู่นะฮะ here you can stay here คุณสามารถพักอยู่ที่นี่ ได้ as long as you want แปลว่าอะไร คุณสามารถพักอยู่ที่นี่ได้นานเท่าที่คุณต้องการ ยินดีต้อนรับคุณเสมอ as long as you want เห็นไหมครับว่ากรณีอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้เป็นเหมือนเป็นการเปรียบเทียบกับอะไรสองอย่างแบบชัดเจนทีเดียว แต่มันเป็นลักษณะกันลักษณะเหมือนขยายความประโยคอะไรบางอย่างนะฮะ แต่มีคำเปรียบเทียบอยู่ในประโยค อืม นะครับ อ่านะพอได้ไหมประโยควิธีการใช้ as หน้า as หลังในในชุดนี้นะครับ อ่ะแปดนาทีกว่าละ เอาเป็นว่าก็น่าจะเกือบจบเลยแหละ เดี๋ยวคราวหน้าจะเหลืออีกหนึ่ง episode นะฮะ ไม่ไม่น่าจะเกินนี้นะ จะมีวิธีการเปรียบเทียบโดยใช้ as ปิดหน้าปิดหลังเหมือนกัน แต่จะมีวิธีการใช้ที่แตกต่างจากที่ผ่านมาอยู่พอสมควร เป็นคนละมุมกันนะนะ ก็เดี๋ยวมาให้ดูแล้วกัน โอเคก็ถ้าเห็นมีประโยชน์นะก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ โอเค แล้วพบกันใหม่ episode หน้า See you next episode. Goodbye.